สวัสดีครับพบกับผมนะฮะ นี่ก็เหมือนตุ๊ดเลยฮะเหมือนทอม มี่เอ้าไม่เจอกันนะ
ก็บอกเลยไงรีบเข้าไม่ไปพร้อมกัน เดี๋ยวลองเข้าไปใหม่ดู ไอ้เข้าไหนเนี่ย
ผมจะออกเข้าใหม่นะฮะ
ขอตัดคลิปแป๊บนึงนะฮะ
ก็ตัดคลิป
ด้วยนะฮะกับผม
นี่นะฮะ
แป๊บนึงครับแป๊บ เราต้องรอพวกมันมานะ ไม่งั้นพวกผมโดนซ้อมอัด
ลมศึกนะฮะ
แน่นอนนะฮะ พวกผมต้องช่วยกันนะฮะ
ใจะเย็นพี่
อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะฮะก็ขอโทษทีนะ พอดีมีเพื่อนมากดนะ
ผมเป็นพระเอกนะฮะนี่ ไอ้ก็หมูอ้วนนั่นเองนะฮะ มันต้องงี้ครับผม
ร้อนมากนะ
คือพลังใบตดเหม็น
เร็วพูดดีๆหน่อยก็ได้แหละ
เอ้าผมเป็นคนชอบฮาไงเข้าใจไหมพี่ผมเป็นคนชอบฮา เอาพลัง ไปที่นั้น
เสร็จแล้วมันจะเป็นแปลงรถต่อนะ จะแปลงรถนิดนึง เรียบร้อยเรียบร้อยจะต่อ ค้อนเหรอคิดว่าเป็นคอเหรอ คิดว่าเป็นคอเหรอ สู้ฮะหาเรื่อง เล่นเป็นคนไล่หนูเว้ย
นี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่
ขอบคุณทุกคนนะฮะ
เขาคิดว่าเป็นใคร
โอเคมาก แค่เราแพ้ไม่ต้องพูดอย่างนั้นก็ได้หรอก เราพูดเราปกติน่ะไม่พูดเป็นอย่างนั้น สั่งเสียมันจะไม่มีคนตาม
เฮ้ยมันต้องให้ตลกนะสิ
ไม่เอาจังได้เลย รู้สึกไม่ชอบ มาฮะต่อเลยฮะ
นี่นะฮะเราลุมผู้หญิงนะฮะเอื้อ
ใครบอก เล่นเกมอยู่ก็บอกแคสเกมอยู่ง่วย
ไงล่ะ
ร้อนเหรอ
นี่ เจ้าคิดว่าเป็นหมาป่าเก้าหางเหรอฮะ
ร้อนฮะ เอาหนู
นี่แน่นี่แน่
ไหนตังค์มันยังไง
นี่แน่นี่แน่
ช่องเสียงรบกวนฮะโอเค
อือหืออะไรของ ตี
เงียบ จะตาย
มีใครวะ
ตายเลยนะตายแล้วถึงกับตายนะ สั่งตายแล้ว
โอ้โห
มาแล้วครับมาพระเอก
พี่คนนั้นไม่ช่วยผมเลยอ่ะ
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วครับ มาแล้วนะ ผมมาแล้ว นี่ครับ
อ้าวผมตายตอนไหนผมไม่รู้นะมันเป็นช่วงชุลมุน
คนเยอะมากนะฮะ
ทำไม เมื่อไหร่ผมจะได้เกิดอ่ะ
นี่ครับอาดิโอ้โห โดนลุมนะฮะโดนลุมนะน่าสงสารนะเอามาแล้วนะฮะ
นี่นะฮะ นี่
เอาดิเอาดิเอาดิ
ผมได้ช่วยพี่ผมนะฮะ
เอาดิเอาดิ มาพวกแกไม่ยอมใครหรอก
มันคือพลังลูกอมนะฮะ
ไปมา โอ้ฮะอันนี้อะไรนะ คือตัวอะไรนะ มันคือหมาป่าร่างไฟนะฮะ
จิ้งจอกเก้าหางนะฮะ
มันแค่หางเดียวสามหัวจิ้งจอกสามหัวใช่เปล่าวะหนึ่งหัว
ใช่ไหม
ไม่ใช่หนึ่งหัว
อ้าวผมตายตอนไหนผมยังไม่รู้เลยเนี่ย มันคือเอเลี่ยนครับอย่าไปซีเรียสมากครับ
ไอ้วีนอนตายฮะ ถ้าจะสบายฮะแต่ทิ้งผมไว้โดนลุมนะฮะ
นะฮะ
อย่างนี้ดีฮะ
มันดีมากครับมันคือเขาเรียกว่าอะไรนะมันคือขนมเก็บกุ้งครับ
มาดิ ก่อนจะตายก็ขอทำคะแนนให้ได้ นี่ก่อน
เดี๋ยวพี่ผมไปช่วย
ตีมันอยู่แค่นี้นะเอ้ยเป็นไรวะ เอาเฮ้ย เฮ้ยเกือบตายแล้วนะ อย่าหิวจ้า ผมอยากแฮกแค่นี้เหลือเกิน ตายเลยนะ จังหวะนี้
เนี่ย
เราต้องรอเกิดนะฮะแป๊บนึงฮะ
ที่ผมนิสัยแย่มากให้ปล่อยให้ผมโดนลุมนะฮะ
สองวันนะ จะเกิดแล้วฮะเยอะ มาแล้วนะฮะเหลือสองฮะ เกิดแล้วครับ โดนลุมครับบอกเลยโดนลุม
แต่คนตักตายครับผม
เอ้ย
บอสมาบอสมา
เอาดิ เฮ้ยอย่าค้างไอ้เครื่อง กดโหมดออโต้ฮะ
ผมไปไม่ได้พี่ผมถูกลุม
ใกล้ตายแล้วนะใกล้ตายแล้วบอกเลยใกล้ตายแล้วหนีจากที่นั่นสิอ๋อไม่จริงฉันตายนะผมตายต้องรอแป๊บนะฮะ
แล้วเราก็เกิดไปนะฮะแม่ง
ตายแล้วเกิดพร้อมกันแม่ง พยายามอยู่ต่อให้ถึงอ่ะ ตาย ตายก็เร็วอ่ะไอ้ขิงอ่ะ กายแท้ต้องรอไปทำมาช่วยเอง
โอ้ไม่ต้องขนาดนั้น มัน
เนี่ยจบวันนี้พี่ก็ตัดคลิปเลยพี่ก็หยุดแค่
จุด
เอาฮะโอ้โห เดี๋ยวเลยฮะ เฮ้ย ใช้ skill สิใช้ skill เครื่องผมอยู่ดีมัน เป็นไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวฮะรีบเกิดนะฮะรีบเกิดบอกเลยต้องให้รีบเกิดนะฮะ ไม่งั้นจะตายแล้ว เกิดยัง
ยัง
ตายยังไม่เกิดอีกจะตายแล้ว ผมตาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่จะถึงขีดแล้วนะเด็กขิง
ฮะ
นั่นไงบอสเกิดจนได้ ปรากฏว่าแพ้นะฮะแพ้
โอ้โห แพ้แล้วฮะ
ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ เฮ้ย
เดี๋ยวจะอัพลง YouTube
พี่นอน นอน กดไม่ได้กดออกไม่ได้ เครื่องแหลกเลย โหดเกิน
ลงเทพแล้วก็แต่งรถด้วยนะ มาดูคลิปต่อนะ
ผมยังจบคลิปเท่านี้นะฮะ
จบยัง
จบแล้วแม่งกดมาให้
<laughs> แต่ดีไหม เอ้ยคือแม่ง
ด่วนแล้ว
เดี๋ยวค่อยตัดออก
ยังไม่ได้เลยวะ
นี่ไง